มีคนรักเธออยู่นี่เธอหันมาทางนี้สิ เออ อ่ะ วางตรงนั้นเห็นไหมคะอ่ะหนึ่งพี่พี่ยินถือถือคอร์ดให้พี่วอนหน่อยได้ไหม
โอ้ยสบายแล้ว
หากใครคนหนึ่งมีคำถามสักวันคุณอยากจะพบใคร คำตอบในใจคือใครที่คุณต้องการ เธอคือคนที่ดีพร้อมใครใครต่างพากันชอบเธอ
จริงเปล่า
เธอคือคำตอบที่ทุกหัวใจใฝ่ฝันและฉันเป็นคนที่ประทับใจเธอเช่นกันแต่ฉันก็ไม่กล้าที่จะพูดไป
ใครๆต่างพากันชอบเธอใช่ไหม เฮ้ยตอนสารภาพรักไม่มองหน้าเขาดิ
ได้แต่ยิ้มให้เธอเบาๆอยู่ในมุมที่เธอไม่สนใจแอบมองดูเธอไกลๆอย่างนี้ต่อไปได้
เราจะสารภาพหน่อยเลยเหรอ
มองเธอแค่อย่างเดียวหยุดที่มุมนี้
หยุดที่มุม
ก็พอ
แล้วมุมนี้เลยเหรอ
ไม่มี
มุมนี้เลย
ไม่มีใครใดๆในความหวังดีแค่ได้ชอบเธออยู่ตอนนี้
พี่หยินช่วยร้องได้นะ
ก็ถือเป็นโชคชะตาดีๆที่คนอย่างฉันได้เกิดมาพบกับเธอ